สวัสดีครับ Last Shelter Survivor วันนี้เราจะมา สุ่ม ฮีโร่กันนะครับ เป็นฮีโร่ ที่ผมอยากได้ก็คือ อัศวินม้าตายหรือ Death Rider จาก ตู้กิจกรรมของดีๆนะครับ นี่อัศวินตาย อยากได้ตัวนี้ยังไม่มีสักตัวเลย ทำไมถึงยังไม่มีโอ้ เรามาเริ่มกดกันเลยดีกว่า จะออกไหมเนี่ยมีออกไหมเนี่ย ภาพ เอ้ยยามาไหม ไม่มีทองเลยสักใบโอ้โหสุดยอด นะ มีม่วงใบเดียว กดอีกตาบ เอ้ยยา มาไหมมาไหม ส้มส้มส้มก็ยังไม่มีเลยนะโอ้โห จ้าฮะสุดยอด เฮ้ย ยังไงดีฮะ จัดต่อ อีก2ชุด ป้าบ อ้าวไม่ใช่แล้ว พลาดเหรอเมื่อกี้กดพลาดโอ้ สุดไปโอ้ย ไอ้ยาส้มธรรมดาแน่ โอ้ ว้าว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  ขอหน่อยดิสักตัวดิ สับ ป้าบ โอ้โหไม่มีเลยสักตัว40ใบละ ยา ปาก ชูบเอ้ย ไอ้ยาโอ้เอ้ยเอ้ยโอ้โห อะไรอย่างนี้วะเนี่ย เวน3ใบแต่ ไม่ออก X เลยทำไมเอา X มาสิวะ ทำไมไม่เอา X มาวะ อะไรนี่ จัดไปโอ้ย X มันต้องมาแล้วเนี่ย ใบมัน700กว่าใบแล้วอ่ะไม่ออกเลยอ่ะโอ้โห ไอ้ยา60ใบแล้ว โอ้โหเนี่ยโอ้มีคนได้ก็อัศวินตาย ทีต่อไปต้องเป็นของเรามั่งหรอนะ ต้องมาแล้วล่ะอยู่ที่ว่ามาตัวไหนแค่นั้นล่ะเนี่ย ไอ้อัศวินมาไหมอัศวินมาไหม ต้องมาแล้วล่ะ1,000แล้วเนี่ยนั่นแหละปาบโอ้ย ไอ้ เบอร์นาร์ด เอาเบอร์นาร์ด จะกับ จัดต่อ มาสิ อ่ะดีดีดีเอาไม่ใช่อะไรวะเนี่ย โถ่เอ้ย ยามเหล็ก โดนสิอย่างนี้ต้องโดนดิ โดนแน่ จัดมาขอ X X ไม่มีเลยไม่ได้เลยโอ้ย เอ้ยทำไมดวงไม่ค่อยมีเลยเนาะ ต้องรอไอ้สี่แฉกเนี่ย ครบ 1,000 อย่างเดียวเลยหรือไงเนี่ยฮะ จัดมาดินั่นน่ะนะมาดิไม่มีเลยโอ้โห งานเข้าจริงๆเลย อย่า เฮ้ย ปาบ ฮึบ เฮ้ย ไอ้ยามาไหมไม่มา ไม่ใช่อีกว้าว ปาบ ยังไงอะยังไงมาไม่มามาไม่มามาไม่มา อะโถเอ้ยเอ็กแม่งออกยากจริงๆ แย่แย่แย่ จัดอีกสักหน่อยดี ออกมาดิ X X ออกมาดี ออกมา ออกมา โอ้ ม่วง ปาด โอ้ย เอ้ยปาบปาบไม่มีไม่มามาไม่มาโถเอ้ย โห ต้องรอจนเต็มจริงๆเหรอเนี่ย เนาะ โอ้จัดต่อไม่รอแล้วนะ ปาก โอ้ ไม่ อะไรเนี่ย เอ้ย ปัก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  โอ้ โห โอ้ไม่โอ้ไม่ ปาก ปาบ เอ้ยโอ้โหไม่มา ไม่มาไม่มาสักทีเลย ภาพ จะรอมันครบอย่างเดียวเลยนะเนี่ย ฮะ สี่แฉกเนี่ย ปาบ อุสออฟ อุสอุสโอ้ย ต้องรอใบไม้ครบจริงๆนะเนี่ยอีก100 220เนี่ย โอ้ยมาตายมาป้าบ200ปับพับพับมาโอ้โห เฮ้ย เมื่อกี้790กด10ใบได้แค่30อะ ได้แค่36โอ้โห จ้า จ้าทำไมน้อยเงี้ย นะ ครั้งนี้ขอให้เต็ม 1,000 เลยแล้วกันปึ๊บ เอ้ยเต็มไหม 1,000 ครับปึ๊บ8 9โอ้โห ทำไมมันน้อยอย่างนี้อ่ะ ครั้งนี้น่าจะเต็มแล้วมั้ง เต็มไหมวะ800โอ้โหเมื่อกี้ก็50กว่า จะได้ไหมล่ะนี่ โอ้โห40กว่า ไม่มันได้น้อยยังดวงไม่มีเลยเนี่ย เฮ้ยมันได้ใบน้อยใบไม้น้อยแปลกๆแฮะ อะไรเนี่ย ทำไมใบไม้มันได้น้อยอย่างเงี้ยรอบนี้น่าจะได้นะ59ใบ ใบไม้อีก59อัน อ่ะ ปึกโอ้ยได้แล้วโอ้ ทำไมไม่2ตัว ส้มมา2แล้วโอ้โหทำไมไม่2ตัว เนี่ยอ่ะ โอ้โห ต้องรอใบไม้เต็มเลยโอ้โห ต้องรอเก็บ ใบสีแฉกนี้เต็มเลยถึงจะได้โอ้โห โอ้ย เนี่ยใช้ไปกี่ใบอะเนี่ย กว่าจะครบ 1,000เนี่ยโห หมดไปกี่ใบ มาสับ โอ้นี่ได้150นะประมาณใช่ไหมวะ140 150โอ้ย เหลืออีก100 บาทอีก150ใบน่าจะได้อีกสักตัวหนึ่ง ถ้าได้อีกตัวหนึ่งน่าจะพอแล้วนะถ้ามัน มาช้า ก็อาจจะได้แค่ตัวเดียว ต้องมาแล้วล่ะอย่างเงี้ย ป๊าบ เอ้ยขอนะมาหน่อยดิมาหน่อยดิโอ้โห ต้องมาสิอย่างเงี้ยต้องมา มาดิมาดิ X ตัวไหนก็ได้อะมาดิโอ้โหโถ่เอ้ย เนี่ยธรรมดาส้มธรรมดาส้มโบราณโห ขออัศวินม้าตายหรือก็ไม่ได้ เฮ้ย อัศวินม้าตายออกมาสักทีเหอะอัศวิน มาช่วยหน่อยเร็วเอ้ย ไอ้โอ้ยเอ้า ยาวๆนี่ไปดิไปดิเอ้ย ไม่ได้อีกโอ้โห เฮ้ย มาสักทีดิอัศวินม้าตายเนี่ยนะ ไม่มีได้อีกทีนะได้ยากจังเลยเว้ย ต้องมาแล้วล่ะมาสิโอ้ ต้องมาแล้วล่ะ เอ้ยเอ้ยโหยไม่มาอีกเฮ้อ ป้าบ มาดิ มาสิมา มาแต่ส้มธรรมดาสเวน สเวนก็ยังดีวะ โอเค โอ้ย95ใบจะได้อีกสักตัวหนึ่งไหมเนี่ย เอายังไงดีอะเนี่ย อ้าวลุ้นเราแล้วกัน95ใบ จะได้ไหมอีกใบหนึ่ง วัดดวงกันมาคนอื่นไม่เห็นได้กันจังเว้ยมา ป้าบ โหได้80ได้ดอกไม้80ได้ใบไม้80มา ป้าบ ได้ไหม120โอ้ ฮะฮะฮะ โอ้ มาผมว่าผมพอแค่นี้ดีกว่านะ เหลือ75ใบ กลัวมันจะไม่ได้แล้วแบบเสียดายอะ แบบถ้าไม่ได้แล้วแบบบัตรจะเต็มใบไม้จะเต็มเงี้ยก็ น่าจะเสียดาย นะสำหรับคลิปนี้ก็ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ